ครับอันนี้เดี๋ยว เรามา ซ่อมแก้ปัญหาตัว Ninebot นะครับ ตัวนี้ขึ้น Error Code 19 นะครับ นี่ผมก็เริ่มถอดแบตเตอรี่ Acta ตัวนอกนี่ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเปิดตัวนี้นะครับ ก็จะมี connector นะครับ แล้วก็ลองเสียบสายชาร์จ นะครับ ครับเมื่อเราเปิดฝา ขาล็อก แบตเตอรี่นะครับ เราก็จะเจอตรงนี้นะครับ เป็นขั้วที่เวลาเราเสียบแบตเตอรี่นอก ตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับต่อสายชาร์จนะครับ ซึ่งในตัวเขาก็จะมีแบตอยู่นิดนึงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น Acta แบตภายนอก เดี๋ยวเราจะต้องลองเสียบสายชาร์จตัวนี้ต่อตรงดูก่อนนะครับ โดยไม่ผ่านแบต เสียบสายชาร์จเข้านะครับ สวิตช์นะ เปิดไม่ติดนะแสดงว่า ครับอันนี้ก็ วิธีแก้ปัญหานะครับ ตัวนี้น็อต เอาไม่ออกนะครับ ตัวนี้ ก็ใช้วิธีใช้เลื่อยบาก เป็นร่อง นะครับ แล้วก็ใช้ สกัดเคาะให้หมุนๆนะครับ ตอนนี้ก็จะคลายแล้วครับเนี่ยแหวน เดี๋ยวผมก็จะเทาะออกเพื่อดูแบตเตอรี่ภายในนะครับ ครับนี่ก็น็อตออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะ รื้อกันต่อด้านในครับ ครับอันนี้ผมก็สั่งแบตก้อนใหม่มาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบตเดิมของเขานะครับ ซึ่งไม่มีไฟแล้วก็ ลองทดสอบไม่ต่อแบตตัวนี้ใช้ ตัวแบตตัวนอกก็ไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้ก็เลย สั่งแบตใหม่มานะครับ เดี๋ยวเราจะเทส ดูก่อนนะครับว่า จะทำงานหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวจะหา วิธีก่อน เราจะหาวิธีทดสอบ นี่น่าจะได้อยู่ ให้สายแบต ลองไม้สูง อันนี้จะเป็น สายของล้อ ของมอเตอร์นะครับ นี่นะครับ เห็นไหม โอเคเราก็ต่อชุดสายมอเตอร์กลับแล้วก็เอาเบ็ดวางตรงนี้นะครับแล้วก็ ชุด ควบคุมจะอยู่ตรงนี้ คือเราจะไม่ประกอบเข้าไปก่อนนะครับเราจะทดสอบ ก่อนนะครับว่า เราเปลี่ยนแบตแล้วเนี่ย error จะหายไปไหม แล้วล้อจะทำงานได้หรือเปล่านะครับ เห็นนะครับ ลองบิดดูนะครับ ยังไม่ไป อ๋อนี่ไฟ ว่ามันน่าจะทำงานแล้วนะ อ๋อนี่เปิดไฟ ปิดไฟนะครับ นี่เป็นคันเร่งหรือว่าอะไรนะ ผมคิดว่าไม่ error แล้วนะครับตัวนี้ก็คือ น่าจะสามารถใช้งานได้แล้ว แต่ผมไม่แน่ใจว่า อ๋อล้อมอเตอร์มันอยู่ด้านหน้านะ อยู่ด้านหน้า มอเตอร์ลอย แต่ขึ้น stop อยู่นะ น่าจะต้อง เชื่อมบลูทูธลงโปรแกรมแล้วก็ ปลดล็อกตัวนี้ครับ ผมคิดว่านะ เดี๋ยวลองลงแอปดูก่อน ก็ปิดก่อนนะครับ กดแช่ไว้ โอเค ก็ไม่มี error แล้วนะครับ สรุปว่า error ที่ขึ้นนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนแบตตัวในนะครับ ให้ก็เปลี่ยนแบตก็ใช้งานได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวจะลองลงแอปดูก่อนว่าให้ปลดล็อกปลดอะไรให้มันหมุนทำงานได้จริงนะครับ